ไม่เจออาการเฟรมกระตุกเฟรมกระชากนะเนี่ยครับถึงแม้ว่า frame rate จะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมแต่ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีมากๆนะครับเนี่ยครับคนเยอะเห็นไหม เล่นนิ่งเสถียรแล้วก็ smooth มากครับเนี่ยครับคนเยอะๆโอ้น่าจะหลายคนเติบอยู่นะครับปรับ low ครับก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมโดยรวมแล้วก็เล่น ลื่นหัวแตกลื่นไหลเลยนะครับกดมากดมาไม่หน่วงไม่ delay เลยนะครับแล้วก็ preview นะครับปรับเป็น full ก็คือภาพสวยที่สุดไอ้ป๊อกก็เปิดหลายอย่างอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเปิดหลายอย่างสลับหน้าจอไปมาก็ทำได้อย่างลื่นไหลก็สามารถตัดต่อทำงานทั่วไปตอบอีเมลตอบแชทคีย์ตัวเลขได้หมดเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาทดสอบเกม จี ที เอ วี Fivem กับสเปคคอมงบน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนนะการปรับตั้งค่า ความละเอียดหน้าจอนะครับ adpok แนะนำเป็น หนึ่งสามหกหกคูณเจ็ดหกแปด นะครับจะเหมาะสมกับสเปคคอมนี้มากที่สุดนะครับถามว่าปรับเป็น Full เอช ดี ได้ไหมมันก็ได้แต่มันจะหน่วงนะครับก็แนะนำเป็นแบบนี้จะได้ความลื่นแบบนี้แบบนี้เลยนะครับแบบนี้คือปรับตามสเปคนะครับอ่ะต่อมาครับผมการตั้งค่าอื่นๆก็ตามนี้เลยครับ normal เนาะแล้วก็ปิดเงา แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับกลางๆก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปปิดมันเนี่ยเวลาเราขับรถหรือว่าเราไปเมืองมันจะตกแมปนะครับแล้วก็ปิดเงาไว้นะครับนี่ก็คือปรับ normal ปรับต่ำที่สุดเลยนะครับอันเนี้ยคือถ้าอยู่คนเดียวอยู่โล่งๆอ่ะจะอยู่ประมาณแปดสิบเฟรมนะครับนี่แปดสิบเฟรมอันนี้ปิดเงานะเดี๋ยวก็ ลอง วิ่งเล่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมีโซนยืน เอ เอฟ เค นะครับ มันจะ frame rate จะลดลงกว่านี้นะครับอันเนี้ยอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวประมาณเจ็ดสิบเฟรมนะไปเดี๋ยวหันเข้าไป ตรงจุด เอ เอฟ เค เลยนะครับเนี่ยพอเริ่มหันไปตรงจุด เอ เอฟ เค ตรงคนเยอะๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณกี่เฟรมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าเราตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะกินสเปคคอมมากขึ้นด้วยนะครับ นี่พอมาอยู่ตรงจุด เอ เอฟ เค นะครับ ตรงที่มีคนเนี่ยตรงเนี้ย frame rate ที่ได้อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ ยังเล่นลื่นนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดู ไม่เจออาการเฟรมกระตุกเฟรมกระชากนะเนี่ยครับถึงแม้ว่า frame rate จะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมแต่ก็ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีมากๆนะครับเนี่ยครับคนเยอะเห็นไหม อยู่ที่ห้าสิบเฟรมหกสิบเฟรมมาลองวิ่งดูครับ ที่ป๊อกเดินให้ดูเพราะว่าอยากให้ลองจับสังเกตดูว่าตอนตอนเดินเฉยๆเนี่ยมันเจอเฟรมกระตุกเฟรมกระชากไหมบอกเลยว่าไม่เจอนะดูดิเห็นไหมเล่นนิ่งเสถียรแล้วก็ smooth มากครับเนี่ยครับคนเยอะๆโอ้น่าจะหลายคนเติบอยู่นะครับคนในประเทศตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกร้อยแปดสิบคนนะครับ เนี่ย ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับกับงบหมื่นต้นๆเล่น Fivem นะอันนี้คือปิดเงาปิดเงา อ่ะจากตรง เอ เอฟ เค ลองหันมาข้างนอกก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเฟรมนะครับเอ้าทีนี้เดี๋ยวป๊อกลองเปิดเงาให้ดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณกี่เฟรมอ่ะเปิดเงา normal จาก เจ็ดสิบ เฟรมเมื่อกี้ก็อยู่ที่ หกสิบถึงห้าสิบ เฟรม frame rate ลดลงมาประมาณ สิบ กว่าเฟรมได้เลยอ่ะหันกลับไปครับ ตรงที่มีคนเยอะๆก็อยู่ประมาณ สี่สิบ เฟรมต้นๆ เห็นไหมแล้วก็เหลือ สามสิบ เฟรมด้วยซ้ำนะครับ เปิดเงาเนี่ยเปิดเงาเห็นปะเห็นไหมมันก็จะเริ่มหน่วงๆแล้วนะครับ adpok เริ่มรู้สึกว่ามันหน่วงๆหน่วงๆเพราะเฟรมเฟรมมันได้แค่นี้นะครับเนี่ยเห็นไหมบางทีก็ สามสิบ ยี่สิบ เฟรมก็อย่างที่ adpok บอกไปเลย ถ้าอยากปรับให้เหมาะสมกับสเปคเนี่ยก็แนะนำไปปิดเงานะครับ จะเล่นลื่นแล้วก็ สนุกนะครับ อ่ะก็ดีดมาเนี่ยเห็นไหมได้มา หกสิบ เฟรมเลยนะครับ ปิดเงาช่วยได้เยอะนะครับ ใครที่สเปคไม่แรงหรือว่าสเปคเก่าๆเนี่ย ยังอยากเล่น FiveM ก็ลองปรับตามสเปคนี้ก็ได้นะครับ ถือว่า เป็นสเปคที่ค่อนข้างคุ้มแล้วก็แรงมากๆในงบนี้อนาคตซื้อการ์ดจอมาอัปเกรดเพิ่มก็ยังได้นะครับ นี่ ยังไงก็ฝาก adpok ด้วยนะครับเห็นไหมไงมาในแบบโฉมใหม่ bad boy bad boy playboy นะครับ เนี่ยกว่าจะแต่งตัวแนวนี้เสร็จนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยเป็นไงตัว adpok หล่อเท่ไหมใครจะมาเล่น adpok ก็มาได้นะครับ เดี๋ยวยังไง adpok จะ แปะลิงก์ไว้แล้วกัน หรือว่าถ้าใครอยาก รู้ว่าประเทศไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวป๊อกจะมาตอบให้นะครับเนี่ยจุด เอ เอฟ เค คนเยอะๆรีวิวกันยาวๆให้ดูเลยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ขนาดความละเอียดแบบเป็นเป็น เอช ดี นะอ่ะเดี๋ยวป๊อกจะลองปรับเป็นเป็น Full เอช ดี ให้ดูนะครับว่าภาพมันจะชัดแค่ไหนแล้วก็ frame rate จะเหลือสักประมาณกี่เฟรมนะครับไป Advanced Graphic ปุ๊บ เป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ปั๊บปั๊บ นี่ ภาพชัดขึ้นนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะหน่วงหน่วงเห็นไหมมันจะเหลือประมาณสามสิบเฟรมสี่สิบเฟรม นะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นๆกันบ้างครับ นี่ออกออกเกมไปด้วยนะครับ มาต่อเกม Valorant กันเลยนะครับก็เลยหน้าจอปรับเป็น Full เอช ดี เพราะว่าเกม Valorant เนี่ยกินสเปคคอมไม่เยอะนะครับก็ปรับเป็น Full เอช ดี ได้เลยกราฟิกเราปรับ High นะครับนี่ ตามนี้ครับ frame rate ที่ได้ก็อยู่ประมาณร้อยเฟรมครับการ์ดจอก็ run เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู run ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ประมาณเจ็ดสิบองศาครับการ์ดจอหกสิบองศา ตัวคอมเปิดฝาข้างเคสไว้นะครับ ห้องที่ test เป็นห้องแอร์เปิดยี่สิบเจ็ดองศาครับ อืม เป็นได้ลื่นไหลครับกับเกม Valorant เฉือนเฉือนเฉือนโอ้ย โอ้อะไรวะโดนกะว่าจะไป รอบโจมตีสักหน่อย ช่วยครับช่วยครับโอ้โหดูดิเล่นลื่นไหลเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองปรับเป็น low ดูบ้างครับผมว่าจะดันได้กี่เฟรมนะครับอ่ะปรับ low นะครับแค่ตรงนี้นะ ครับปรับ low ครับก็ได้ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบเฟรมโดยรวมแล้วก็เล่น ลื่นหัวแตก กันเลยทีเดียว เดี๋ยวครับเห็นไหม สามารถ stream ได้นะครับ stream Valo ได้นะเพราะว่า ซี พี ยู มีหก core สิบสอง thread เกมไหนที่ ใช้งาน ซี พี ยู ไม่เยอะ จะสามารถ stream ได้นะครับหรือว่าจะ stream หน้าจออัดหน้าจอทั่วไปทำงานเอกสารพื้นฐานได้หมดเลยนะครับตอบอีเมลดูหนัง Full เอช ดี ทู เค ได้หมดนะครับ เอ เล่นได้หายห่วงครับผมสเปคนี้ โหลื่นลื่นไหลมากครับ ลื่นปึ๊ดกันเลยทีเดียว สลับหน้าจงหน้าจอได้หมดนะครับนี่หัวแตกหัวแตก โอเคครับประมาณนี้เลยกับเกม Valorant ไม่ต้อง test อะไรมากหลักฐานมันอยู่เห็นเห็น มาดูในส่วนของงานตัดต่อกันบ้างนะครับตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพสเปคนี้ก็สามารถทำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ adpok กำลังลอง ดูคลิปวิดีโอที่เอามาตัดต่อในโปรแกรม Sony Vegas นะครับนี่สังเกตดูครับ ตอนกด รีดูช่วงที่เราต้องการเห็นไหม ก็ ทำได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับกดมากดมาไม่หน่วงไม่ delay เลยนะครับแล้วก็ preview นะครับปรับเป็น full ก็คือภาพสวยที่สุดนี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวป๊อกจะลอง รีคลิปดูนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ แบบรีแบบฟังรู้เรื่องอ่ะอ่าเนี่ยครับเห็นไหมรีคลิป เพราะว่าเวลาไอ้ป๊อกเวลาตัดคลิปไอ้ป๊อกจะ ชอบทำให้คลิปมันเร็วนะครับมันจะได้ตัดเสร็จไวๆเนี่ยครับเห็นไหมตอนรีก็สามารถทำได้อย่างดีเลยเดี๋ยวมาลองดู อันนี้อันนี้ไอ้ป๊อกก็เปิดหลายอย่างอยู่นะเนี่ยเห็นปะเปิดหลายอย่างสลับหน้าจอไปมาก็ทำได้อย่างลื่นไหลเดี๋ยวมาลองดูตอน เปิดคลิปนะครับตอนนี้ตอนไอ้ป๊อกกำลังรันคลิปต่อเนื่องเนี่ย ตัว ซี พี ยู ครับใช้งานไปประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว จี พี ยู ทำงานประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแรมเครื่องกินไปประมาณเจ็ดกิกเท่านั้นนะครับ ตัดชนตัดชนตัดคลิปทั่วๆไปนะครับไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ซ้อนไทม์ไลน์เยอะคือตัดปกติเลยนะครับเนี่ย เวลา adpok ตัดลงช่อง adpok ก็ตัดประมาณนี้นะครับผมใส่คำพงคำพูดนิดหน่อยส่วนพวก transition แทบจะไม่ค่อยได้ใส่เลยแต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวลองลองใส่ให้ดูจริงๆมันก็ใส่ได้แหละครับแต่บางจังหวะบางทีมันอาจจะมีแบบ หน่วงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูให้ดูนะครับ ปึ๊บ ซูมนะครับ zoom in zoom out เส้นไทม์ไลน์ได้หมดเลยอ่ะ ปั๊บเข้าไป ลองกดเล่นกดเล่นครั้งแรกมันมันจะอาจจะหน่วงไหมเดี๋ยวลองดูนะ spacebar ปึ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กดเล่นปึ๊บเดี๋ยวรอตัว cache ตัว ซี พี ยู มันจำค่าก่อน อ่ะ ก็ยังหน่วงหน่วงอยู่นะครับเพราะว่าบางทีตัว โปรแกรมมันหน่วงเองก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองปรับกราฟิกจาก full มาเป็นแบบลดระดับความคมชัดลงหน่อย นี่อ่ะเริ่มเริ่มลื่นแล้ว เริ่มลื่นแล้วอีกรอบนึง อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูซิตอน เรากด transition เนี่ย ซี พี ยู ดีดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ ปึ๊บ ซี พี ยู ดีดไปครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแต่ถ้าอยาก preview ลื่นกว่านี้ก็ปรับกราฟิกให้มันลงมาหน่อยจาก hub ใช่ไหมมาเป็นอ่ะ กากสุดเลยกราฟิกแบบ ไม่กินสเปคอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นอีกรอบนึงปึ๊บเห็นไหมอ่ะลื่นปื๊ดเลยทีนี้ ซี พี ยู ก็ยังรันอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็สามารถตัดต่อทำงานทั่วไปตอบอีเมลตอบแชทคีย์ตัวเลขได้หมดเลยนะครับนี่ในขณะที่เรา เปิดคลิปตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับเราก็ อ่ะอาจจะมาแบบกดคลิปฟังเพลงนะครับค้นหาข้อมูลต่างๆก็สามารถทำได้นะครับ อ่าเนี่ยกด ค้นหาข้อมูลดูยูทง YouTube ครับเข้าช่อง adpok จัดสเปคคอมอะไรอย่างนี้นะครับเอาละถ้าใครสนใจสั่งคอมนะครับทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้งานเลย ครั้งหน้า adpok จะพามาดูสเปคอะไร test โน้ตบุ๊กสเปคไหนก็ ฝากด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ